ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะท่านอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับคำคมของนักปราชญ์ซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับคำคมยังมีเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าคำคมนี่มันต้องบาดจิตบาดใจพอสมควรเพราะเป็นคำที่สั่งสมกันมานาน
ค่ะ
วันนี้ วรรคแรกเลยเขาบอกว่า ให้สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณมีแก่โลก แล้วสิ่งที่ดีที่สุดนั้นจะกลับมาหาคุณเองสั้นไหมกันธิยาพร
สั้นค่ะ
คือให้เขาเราก็ได้เองมันก็เหมือนกับไอ้บูมแมลงอะ เวลาเราทำอะไรไปมันก็จะย้อนกลับมาหาเราจริงๆแล้วตรงนี้อาจจะเป็นของฝรั่งก็ได้นะแต่ว่าจริงๆมันคือกฎแห่งกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กฎแห่งกรรมให้สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่โลกนะแล้วสิ่งที่ดีที่สุดจะกลับมาหาคุณเองมันก็เหมือนกฎแห่งกรรมนะ หว่านพืชพันธุ์อย่างไรผลนั้นไซย่อมได้ตาม ทำดีได้ดีงามถ้าทำซามความชั่วมี หว่านพืชปลูกพันธุ์ดีเจ้าอิ่มพีผลดีเอ่ยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกลอนไทยแต่ว่าไอเนี้ยภาษาฝรั่งแต่ว่าจริงๆมันคือกฎแห่งกรรม ให้ไปก่อนเนี่ยกัญญาพรเคยลงไปเล่นในน้ำไหมว่ายน้ำเป็นปะ
ว่ายน้ำพอได้ค่ะ
พอลงไปในสระน้ำเนี่ยนะแล้วเอามือซ้ายมือขวาเนี่ยวาดเข้ามาหาตัวเรานะ
ค่ะ
น้ำที่เหลือมันจะวิ่งออกข้างนอก แต่ถ้าเราวาดน้ำจากข้างในเนี่ยออกไปข้างนอกให้หมดน้ำที่เหลือส่วนใหญ่จะวิ่งเข้ามาข้างใน
ใช่ค่ะ
แปลกไหม
แปลกค่ะ
มันก็คือหลักการนี้แหละถ้าเราให้แล้วเราก็ได้ถ้าเราไม่ให้เราก็ไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ
สมมติกัญญาพรเกิดมาไม่เคยให้ใครเลย เรียนหนังสือก็เรียนไปครูก็ไม่ต้องมาให้เรา แล้วกัญญาพรจะมีความรู้ไหม
ไม่มีค่ะ
ที่เรามีความรู้ทุกวันนี้เพราะครูบาอาจารย์พ่อแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการให้เนี่ยในประเทศไทยเราโดยสังคมไทยเรา ในหลวงรัชกาลที่9มีพระบรมราโชวาทอยู่บ่อยการที่เมืองไทยอยู่ได้สงบร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้เพราะคนไทยให้ซึ่งกันและกัน เราสังเกตยังไงรู้ไหมกัญญาพรดูในรอบปีเนี่ยมีกฐินผ้าป่าอะไรเยอะไหม
เยอะค่ะ
โอ้โหทำบุญกันเนี่ยเอาง่ายๆวัดวาอารามวัดแห่งเดียวบางทีก็มีตู้หยอดกันคนก็หยอด
มีทุกวัดเลยค่ะ ค่ะ
ทำบุญอะไรเอาคนก็เอาฝนตก น้ำท่วมไฟไหม้บ้านพังคนไทยก็ช่วยกัน โดยเฉพาะปี54ที่น้ำท่วมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนไทยมีน้ำใจทำไมต้องให้เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะไปเป็นผู้ถูกกระทำหรือแบบตกทุกข์ได้ยากแบบนั้นบ้างจริงป่ะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เราระหว่างที่บ้านน้ำท่วมบ้านรถลามาทางโดนหมดเลยแล้วมีคนยื่นมือเอาข้าวปลาอาหารมากินแค่เอาข้าวกล่องเอาของใช้ส่วนตัวน้ำมาให้นิดๆหน่อยเราก็ปลื้มแล้วใช่ไหมว่าโอ้ เรายังมีคนที่เห็นอกเห็นใจเราเพราะฉะนั้นให้เนี่ยเป็นสัจธรรมนะถ้าเราไม่ให้เนี่ยกัญญาพรตายไปแล้วไม่เคยให้อะไรเลยกัญญาพรก็ไม่ได้อะไรเลยนะพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาเป็นกษัตริย์ก็จริงถ้าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ท่านก็ทำได้เฉพาะคนอินเดียจริงป่ะ
ค่ะ
แต่นี้ท่านเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้พระไตรปิฎก ให้อะไรต่ออะไรไว้เยอะเลยก็เลยสิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้มันก็เลยกระจายไปทั้งโลก คือศาสนาพุทธนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นผู้ที่ไปภพภูมิที่มันดีขึ้นมันก็มาจากการให้ทานนี่แหละที่จะไปสวรรค์ไปวิมานไปชั้นพรหมหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็เกิดจากการให้ ใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกวิธีทำบุญก็มี3วิธีเนี่ยที่เรียกว่าบุญญกริยาวัตถุ3ประการก็คือทานศีลภาวนา ใช่ไหมทานก็คือตัวแรกเลยไหม หรือทศพิธราชธรรมก็คือทานังไงพระเจ้าแผ่นดินหรือว่าผู้นำนั่นแหละก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อน ผู้นายเขาจะมาเอาเขาได้ไงก็ต้องให้นายก็เหมือนต้นไม้ใช่ไหมใหญ่ๆต้องเป็นร่มเงาให้ลูกน้อง ให้นกกระจิบกระจอกนกอีแร้งนกอะไรมันมาทำรังอยู่เนี่ยนายก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเสียสละยอมตากแดดตากลมตากฝนเพื่อให้คนอื่นเขาอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอ่ะใช่ไหม เพราะนั้นให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดแก่โลกโลกก็จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ จันยาพรรู้จักนางวิสาขาไหม
รู้จักค่ะ
ในสมัยพุทธกาลนั้นท่านได้โสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบอะ เป็นเศรษฐีด้วยนะหลายคนบอกโอ้โหได้โสดาบันแล้วมีสามีมีลูกตั้งเยอะแยะเป็นร้อยๆเลยมั้ยลูกหลานนะเยอะแยะไปหมดเลย น่าให้แล้วก็สร้างวัดให้พระพุทธเจ้าวัดบุพารามไง อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีสมัยนั้นน่ะ พอพระเจ้าเทศปุ๊บได้โสดาบันพอได้โสดาบันปุ๊บสร้างวัดสร้างวาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนะคนที่ได้ระดับโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพวกนี้เขาจะ ไม่ได้สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้วเป็นของเล่นสำหรับเด็กไปแล้ว เขาก็แบ่งปันให้โอกาสกับสังคมได้ เพราะยิ่งให้มันก็ยิ่งติดตัวเราไปไงภพภูมิข้างหน้า พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ตัวเราเนี่ย เวลาไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้บ้านนะกันนิยาพรเราก็อยากได้ของแพงๆดีๆเอาออกมาจากบ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยก็เหมือนไฟไหม้ตัวเราเนี่ย ทุกวันเวลาอยู่แล้วเวลามันลดน้อยลงลดน้อยลง สิ่งที่เราจะเอาติดตัวไปภพภูมิหน้าหรือเอาออกมาจากบ้านตัวเราเนี่ยก็คือการให้ ทานเนี่ยชัดหรือยังอ่ะ
ชัดค่ะ
แล้วยิ่งให้ทานเนี่ยทำการรักษาศีลให้บริสุทธิ์นะเอาสองตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ทำทานรักษาศีลเนี่ยโอ้โหให้สมบูรณ์นะกัญญาพรเนี่ย
ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
เลือกเอาเลยท่านยิ่งให้ท่านยิ่งได้ใจก็สดชื่น
ค่ะ
หัวเราะรื่นลบความขมตมในจิตถ้าท่านไม่เห็นแก่ตัวสักน้อยนิดท่านก็จะมีชีวิตสุขสมบูรณ์เห็นไหมเรื่องให้อย่างเดียวมันได้ทั้งโลกเลยอ่ะกัญญาพรไปดูมูลนิธิของในหลวงรัชกาลที่9หรือรัชกาลที่10เนี่ยที่จะมีมูลนิธิอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม ตั้งแต่มูลนิธิสายใจไทยราชมาประชาสายอะไรมูลที่ราชประชานุเคราะห์มูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้เป็นการตอบโจทย์ให้กับคนในสังคมเป็นอย่างดียิ่งเพราะมูลนิธิทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นของปอเต็กตึงหรือของมูลนิธิที่เขาช่วย เก็บศพอะไรนั่นก็คือมูลนิธิก็คือการให้นะกันยาพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
เพราะเขาไม่ได้เป็นของรัฐบาลนะเขาเป็นของเอกชนที่ไปช่วยเหลือประชาชน นั่นแหละ มูลนิธิพวกนี้ไม่มีวันตายคนที่ให้เนี่ยไม่มีวันตายแต่คนไม่ให้เนี่ยจะมีวันตายคือตายแล้วคนเขาไม่จำไง แต่ถ้าให้แล้วคนเขาจำยิ่งถ้าให้ชีวิตเนี่ยอย่างบางระจันให้ทั้งชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนก็จะจดจำแล้วคนก็จะบูชาใช่ไหมให้เงินให้ทองก็โอเคให้ที่อยู่ให้การศึกษาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ เนี่ยเมื่อให้แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับมาหาเราเอง จำไว้ตรงนี้ต้องให้ไปบางคนบอกไม่ให้ก็เสียดายดีก็หมดไม่หมดหรอก ยังไม่มีใครให้จนหมดเนื้อหมดยกเว้นว่าให้จนเจ๊งเลยไอ้นั่นก็ไม่ฉลาดมันต้องให้พอดิบพอดีเรามีอย่างเศรษฐีมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเงี้ยกันยาพอให้สบายไหม จะเล่าให้ฟังเมื่อ2 วันนี้ไม่รู้ใครส่งมาในไลน์นะอาจารย์ได้อ่านดูก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับหนังหรือไงเนี่ยของฮอลลีวูด
ค่ะ
เขารวยเป็นเศรษฐีมีอยู่500 ล้านทีนี้เขาก็นึกถึงเพื่อนไงที่ยากจนมาก่อนเมื่อก่อนเขายากจนไง ก็นึกถึงเพื่อนไม่รู้จะทำไงจะตอบแทนก็จะเอาตัวเองเนี่ยที่เงินมีทั้งหมดเนี่ยหลังจากตายไปแล้วจะเอามรดกไว้ให้14 คนเพื่อนรักเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันช้าไปเอาเป็นๆดีกว่าก็เชิญเขามากินเลี้ยงที่บ้าน พอกินเสร็จก็มอบกระเป๋าให้คนละ1 ใบเพื่อนที่เคยช่วยเหลือเขายามยากจนนะ14 คน
ค่ะ
กันยาพรรู้ไหมว่าในกระเป๋ามีอะไร มีเงิน100 ล้านดอลลาร์ต่อ1 ใบ
อืม
ให้เพื่อนที่ทุกคนตอบแทนเขาคิดได้อย่างเงี้ยกันยาพรลองนึกถึงถ้าไม่มีไอ้14 คนที่เคยช่วยเขาเขาก็อาจจะไม่ได้มาเป็นวันนี้ก็ได้
ไม่มีวันนี้ใช่ค่ะ
มีวันนี้เพราะคนอื่นสังคมให้เราพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าที่อาจารย์เล่าให้ฟังบ่อยที่สุดเรื่องนม1 แก้วอะเล่าอีกก็ได้คนจะได้ฟัง
ได้ค่ะ
ก็ในเรื่องนี้มันเกิดในต่างประเทศเป็นฝรั่งหน่อยเด็กหนุ่มก็ขายของแล้วก็ไม่มีเงินจะกินข้าวอะไรทำนองเนี้ยก็จะไปเคาะประตู ขอนมกินสักแก้วหนึ่งปรากฏว่า มีไอ้แหม่มคนหนึ่งยังไม่แก่มากอายุก็พอดีพอดี20-30ก็เลยไม่กล้านึกว่าเป็นป้าแก่ๆจะขอนมซะหน่อยก็เลยขอน้ำสักแก้วหนึ่งเยายแหม่มก็มองเลยไอ้หนูนี่มันไม่น่าจะอยู่นะน้ำก็เลยให้นมเลย1 แก้วใหญ่ๆก็ซดนมไปเต็มที่เลยขอบคุณก็บอกว่าเท่าไหร่ครับนมแม่บอกไม่ต้องหรอกเอาไปเถอะหนูก็หิวมากแล้วเอาไปกินเถอะกินฟรีคือไม่เอาเงินเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยต่อมาก็จะเป็นหมอใหญ่อีกเมืองหนึ่ง และยายแหม่มคนนั้นเจ็บป่วยแล้ว ต้องย้ายเมืองไปเมืองที่เด็กคนนั้นเป็นหมอด้วย
ค่ะ
พอเด็กคนนั้นเห็นยายแหม่มนี่ก็จำหน้าคนนี้ได้ว่าเคยช่วยชีวิตเขาไว้ สุดท้ายแล้วค่ารักษาพยาบาลผ่าตัดที่ดูในต่างประเทศอะ ยุโรปอะแพงขนาดไหนใช่ไหมกันจะ
แพงมากค่ะใช่ค่ะ
หมอคนเนี้ยบอกว่าเอาค่าใช้จ่ายของแหม่มคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยมาให้ผม เขาจะจ่ายเงินเองพอจ่ายเงินใบเสร็จเขาก็เขียนเสร็จเขียนใบเสร็จเนี่ยไปให้แหม่มบอกให้คนเอาไปให้ด้วยว่าจ่ายค่ารักษาหมดแล้วด้วยนม1แก้วเห็นไหมไม่ได้เสียเงินเลยเพราะว่าเด็กคนนั้นก็กลายเป็นหมอไงตอนหลัง
ใช่ค่ะ
เรื่องทำนองนี้มันมีเยอะกัญญาพรมันมีเยอะและคนไม่ค่อยเอามาเล่ามาสู่กันฟังว่าอ๋อเขาได้ดิบได้ดีเพราะคนนี้ เอาย้อนกลับไปตอนสมัยจินซีฮ่องเต้
ค่ะ
ตายแล้วสวรรคตแล้ว ตอนนี้คนใหม่ขึ้นไปขึ้นมาทีนี้ราชวงศ์จินกำลังจะล่ม มันก็มีการต่อสู้กันระหว่างเซี่ยงวี่กับหลิวปัง สู้ไปสู้มาหลิวปังชนะหลิวปังก็ได้ฮั่นสินเนี่ยคนหนึ่ง เอามาเป็นมือขวานักรบผู้ยิ่งใหญ่ ฮั่นสินคนนี้ก่อนที่จะมาเป็นเสนาบดีใหญ่ของหลิวปังต้นราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเขาก็เป็นคนกระจอกงอกง่อยเดินอยู่ริมทางเจอแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็มาฮั่นสินเองไม่มีจะกินมาเอาข้าวเอาจับฉงจับฉายอะไรไปกิน ป้าแกก็ให้แกก็ยากจนเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ให้ฮั่นสินกินทุกวัน แล้วฮั่นสินวันดีคืนดีจากเด็กกระโปรงก๊อกแก๊กเนี่ยกลายมาเป็นเสนาบดีใหญ่ของราชวงศ์ฮั่นยุคต้นๆนะ ตอนที่พอเราคิดดูฮั่นสินก็สั่งให้ไปหาคุณยายคนนี้มาแล้วก็ไปเจอด้วยแล้วก็มาเลี้ยงดูปูเสือสร้างบ้านอะไรต่ออะไรให้คุณยายนะ ก็คิดดูว่าคุณยายก็คงไม่คิดว่าจะกลายเป็นเสนาบดีหรือนักรบใหญ่ของฮั่นโกโจอ่ะใช่ไหม ก็คิดว่าช่วยด้วยอะไรเมตตาธรรมอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ไปไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ในทำนองนี้เดี๋ยวนี้เราจะดูนะคนจีนเขาจะทำ TikTok ไอ้คลิปเล็กๆเหล่านี้เอามาให้สังเกตไหม
ค่ะ เป็นคลิปสั้น
ไอ้ คลิปสั้นๆไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วยายของก๋วยเตี๋ยวใจดีให้กินเต็มที่เลยไอ้นี่ปุ๊บกลายมาเป็นเจ้าของกิจการมันเอาเงินมาช่วยเหลือเนี่ยมันจะมีตอบแทนกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากตัญญูกตเวที ก็คือหมายถึงว่ากตัญญูคือรู้คุณกตเวทีนี่ก็ต้องทดแทนคุณใช่ไหมแล้วนับภาษาอะไรกันที่พอเราเกิดในเมืองไทยอยู่ในเมืองไทยกินอยู่มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขทำไมเราจะไม่ตอบแทนพระคุณแผ่นดินล่ะใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
เนี่ยก็เห็นไหมวรรคเดียวพูดไปซะยาวเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อ้าวต่อไปอีกคนหนึ่งนโปเลียนฮิล อันนี้เป็นนักคิดนักการตลาดเขาไม่ใช่นโปเลียนโบนาปาร์ตของฝรั่งเศสนะคนละคนกัน เขาบอกจงมีความใจกว้าง เมื่อท่านแบ่งปันบางส่วนที่มีให้แก่คนอื่นๆสิ่งที่เหลืออยู่กับท่านจะเพิ่มเป็นทวีคูณแทบจะไม่ต้องบรรยายต่อเลยนะกัญญาพรเพราะว่าเรื่องมันสอดคล้องกับเมื่อกี้ไหม
สอดคล้องกันค่ะ
มันเป็นเหมือนกับเรื่องใกล้เคียงกันจงมีความใจกว้างเมื่อแบ่งปันบางส่วนที่มีเห็นไหมเขาบอกบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดเพราะบางคนมีร้อยให้ร้อยมีพันอันนี้ไม่ได้ อันนี้มันก็ซื่อบื้อเกินไปแล้วใช่ไหม คือเราก็ต้องมีไว้อยู่ไว้กินไว้ใช้มั่ง เขาบอกเมื่อให้ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่กับท่านจะเพิ่มเป็นทวีคูณมันจะเพิ่มได้ยังไงรู้ไหมเพราะบางทีไอ้สิ่งที่ให้ไปมันเป็นเรื่องประหลาดเนี่ยอาจารย์เจอกับตัวเองเยอะเดี๋ยวมันก็มาของมันเองอย่างอาจารย์ทำกองทุนสอศิลาแรงเนี่ยเชื่อไหมใครมาขอหนังสือมาแล้วเอาให้ให้ให้แล้วเดี๋ยวเอาคนก็ทำบุญมาแล้วก็เอาเงินไปทำหนังสือมันก็วนเวียนอยู่เงี้ยมาร่วม20 กว่าปีแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดซึ่งให้แล้วมันก็กลับมาให้แล้วก็กลับมาแล้วก็ไม่ได้อดไม่ได้อยากไม่ได้อะไรมากมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดนี่เป็นเรื่องจริงที่อาจารย์บอกว่าได้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นๆก็เยอะเวลาเราไป meeting ทุก3 เดือนอาจารย์จะมีแฟนคลับเยอะ ก็จะเล่าสู่กันฟังเรื่องพวกนี้ ว่าอันนี้ไปแบ่งปันให้ใครไหมนี่ไปทำบุญที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดผลกลับมาอันนี้ในทางมิติของจิตใจ คนให้มันก็คือ จิตมันคิดจะให้อะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ได้บุญถ้าจิตคิดจะเอาล่ะ เว้ยไอ้นี่มันต้องเป็นของกูนะโครงการ 1,800 ล้านเนี่ยไอ้นี่คิดจะเอาเนี่ยร้อนไหม ร้อน แต่ให้เนี่ยมันเย็นเรื่องมันคล้ายกันอาจารย์ก็จะผ่านไป อีกวรรคหนึ่งเขาบอกงี้จิตใจหรือสมองของคนเหมือนร่มชูชีพ
ได้ค่ะ
มันจะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อมันเปิดกว้าง อันนี้เรื่องของอะไรละเรื่องจิตใจละเปิดกว้างหมายความว่าไงกันที่ปอด เปิดกว้างหมายความว่าเราเนี่ยต้องยอมรับว่าคนเราเนี่ยมันมีภูมิปัญญาสติปัญญาแล้วก็ทักษะประสบการณ์ไม่เหมือนกันจริงป่ะ เหมือนกันที่พรไปคุยกับคนบางคนสังเกตไหมว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
สังเกตค่ะ
เพราะเราอยู่คนละฐานกันแล้วเสียผู้เสียคนกันมาเยอะแล้วบางคนไปเถียงกับเด็กเถียงกับผู้ใหญ่เถียงกับคนนู้นคนนี้เลยคนแก่ก็มีนี่ก็เหมือนกันทั้งหมดอ่ะถ้าสติปัญญามันไม่เปิดกว้างมันก็มองกัน มันคนละมุมไงมันก็เถียงกันเมื่อเถียงกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเหตุผลแล้ว ถ้าทะเลาะกันเนี่ยไปดูดีเบตตามทีวีแหละ มันไม่ใช้เหตุผลแล้วมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันถึงบางครั้งมีวางมวยในทีวีก็มีไงใช่ไหม เพราะนั้นจิตใจหรือสมองคนเนี่ยมันเหมือนร่มชูชีพก็คือเวลาโดดร่มอะถ้าร่มมันไม่กลางไปไงตายไหม
ตายค่ะ
ตายอย่างเดียวเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์เหมือนร่มกันฝนเราเนี่ยถ้ากัญญาพรพกไปอันเล็กๆใส่กระเป๋าเวลาฝนตกเราก็ปึ๊ดกางออกมา ไอ้ตรงกลางเนี่ยก็คือมันใช้งานแล้วแต่ถ้าร่มมันไม่กลางมันก็ใช้งานไม่ได้ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับร่ม มันจะใช้ดีสุดเมื่อมันเปิดกว้าง ก็เหมือนจิตใจเราต้องยอมรับเปิดกว้าง คนโง่มีฉลาดมีพระพุทธเจ้ายังเปรียบเทียบเหมือนบัวสี่เหล่าไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บัวสี่เหล่าเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเวลาสอนคนท่านก็เลือกนะไม่ใช่ว่าสอนไปเรื่อยๆนะ พระเจ้าท่านก็สอนมีคนมาถามว่า ทำไมพระเจ้าโปรดพวกสาวกของท่าน โปรดแต่พวกกษัตริย์ทำไมไม่โปรดชาวบ้าน พระเจ้าบอกว่าอ้าว ท่านทำอะไรล่ะอาชีพอ๋อทำนาเหรอ อ๋อทำนานาก็มีนาดีนาปานกลางนาเลว เวลาเราปลูกเนี่ยปลูกนาไหนก่อนล่ะจันที่อาพอจะปลูกนาไหนล่ะ
นาดีค่ะ
ก็ต้องเอานาดีก่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนไอ้นากลางปลูกบ้างไม่ปลูกบ้างก็ไม่เป็นไร ส่วนไอ้นาชั้นเลวเนี่ยปลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมนี่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบของจริงนะจากพระไตรปิฎกเอามาเปรียบเทียบไปฟัง เพราะฉะนั้นว่าไอ้นาชั้นเลวเนี่ยพระเจ้าท่านก็เปรียบเทียบว่าไอ้นาชั้นดีคือสาวกท่านส่วนนาปานกลางก็พวกอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือว่าเป็นนักคิดในสมัยก่อนที่พอจะโปรดได้ ส่วนประชาปุถุชนเนี่ยปุถุชนแปลว่ากิเลสหนาท่านก็ไม่โปรดไม่จำเป็นท่านจะไม่โปรดเลย เพราะว่าโปรดแล้วมันไม่ขึ้นไงใช่ไหมกันที่อาภรณ์ เหมือนอาจารย์เนี่ยบรรยายมา 20-30 ปีบางทีโปรดก็ไม่ขึ้น บางที่ก็โปรดขึ้นก็แล้วแต่บางคนเขาเข้าใจเร็วก็โชคดีไปบางคนมันไม่เข้าใจเลยก็ ถ้าไม่เข้าใจเลยอาจารย์ไปบรรยายบางทีก็ใช้เวลาน้อยไม่ต้องเยอะหรอกพอเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นจิตใจหรือสมองคนเนี่ยเหมือนร่มชูชีพจะทำงานได้ดีเมื่อเปิดกว้างเราก็คุยกันรู้เรื่องถ้าไม่เปิดกว้างเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเมื่อคุยไม่รู้เรื่องก็เป็นไงก็ทะเลาะกันใช่ไหม ก็เหมือนเวลากัญญาพรขับรถไปเฉี่ยวชนแล้วลงมาแล้วก็เริ่มเสียงดังแล้วมันจะดังขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าเราบอกอ๋อไม่เป็นไรครับผมอาจจะผิดไปอะไรเนี่ยคุยไปคุยมาเผลอไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาถูกก็จริงพอเราบอกรับผิดเนี่ยเขาก็เลิกเลยนะ อาจารย์บ่อยไอ้คนที่มาชนก้นชนข้างอะไรต่ออะไรแล้วเขามายอมรับผิดเราก็ไม่ได้ไปเอาอะไรกับเขานี่หน่อยบางทีมันไม่ได้เสียหายอ่ะหนึ่งเราไม่ตายรถเราก็ไม่ได้ยับเยินอะไรอ่ะใช่ไหม พวกนี้บางทีถ้าเราเปิดกว้างเราก็ ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาล ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยการที่ยพรต่อให้ถูกก็ผิดอ่ะจริงป่ะ
จริงค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเสียเวลาการที่ยพรอยากขึ้นลงขึ้นศาลไหมอยากไปโรงพักบ่อยๆไหมล่ะ
ไม่ชอบค่ะ
เมื่อก่อนมีลูกน้องเยอะมันมีเรื่องอยู่เลยแล้วไปโรงพักอยู่เลยก็เบื่อจะตายใช่ไหม เอาละอีกสักวักหนึ่งยังพอมีเวลาเขาบอกว่า คนกอบโกยทรัพย์นั้นรวยทางวัตถุแต่จนทางใจ คนสันโดษยากจนทางวัตถุแต่รวยทางใจ เขาพูดสองประเภทคนกอบโกยนั้น รวยก็จริงแต่จิตใจเขาไม่รวย แต่จริงเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่าคนกอบโกยโกงกินหรือคอร์รัปชันเนี่ย เขาเสียสามเด้ง เด้งที่หนึ่งก็คือถูกจับได้อายเขาเด้งที่สองติดคุก เด้งที่สามเมื่อตายไปแล้วต้องไปรับใช้เวรใช้กรรมเพราะว่าท่านยมไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ท่านอยู่ในโลกวิญญาณท่านจะไปเฉ่งปีให้เราไปเป็นแมวเป็นหมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเข้าไปอีกเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกไปคุ้มไหมล่ะใช่ไหมกันยาพอ
ค่ะ
โกงเขานิดเดียวได้เงินมาล้านหนึ่ง2 ล้านเนี่ยอาจารย์ว่าโง่ไม่ฉลาดหรอก เพราะมันเสียหายตอนตายมากกว่าไอ้ตอนเป็นเนี่ยพวกที่มีโอกาสโกงถ้าไม่โกงมันก็ไม่จนอยู่แล้วไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนสันโดษยากจนวัตถุก็คือไม่มีเงินไม่มีทองแต่รวยทางใจ อันนี้อาจารย์เห็นชัดเจนเลยคนที่ทำบุญกับอาจารย์ว่าก็คนธรรมดาทั่วๆไปนะคนลงคนรวยคนมีกระตังเยอะแยะก็ไม่ค่อยจะทำบุญทำอะไรต่ออะไรนอกจากไปทำบุญแล้วก็อะไรนะมีชื่อมีป้ายติดมีชื่อติดนู่นติดนี่อะไรพวกนี้อันนี้ก็ยังติดบุญอยู่ เพราะฉะนั้นคนกอบโกยรวยวัตถุแต่จนทางใจจำไว้นะวรรคนี้เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีเวลาอยู่ในโลกเดี๋ยวนี้ก็75 ปีนั่นแหละการที่ยาพรคนเรานะ มันก็ต้องตายแล้วไอ้ที่เราเล่นอยู่มันก็ไม่ได้ติดตัวเราไปเลยนะ เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไม่ได้ตามเราไป พอขึ้นวัดไม่จะว่าจะเป็นวัดโสมหรือวัดพระศรีวัดธาตุทองเนี่ยพอเผาแล้วเหลืออะไรกันที่ยาพรเหลือแต่กระดูก
กระดูกใช่ค่ะ
และกระดูกมนุษย์เนี่ยทางแพทย์ก็บอกว่ารวมกันแล้วทำตะปูได้ตัวเดียวเอง <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆและไอ้สิ่งที่ทำนั่นแหละจะเป็นตราบาปหรือตราดี กันยาพรเวลาตายอยากให้เป็นตราดีหรือตราบาปล่ะ
ตราดีค่ะ
ตราดีก็ทำดีสิอย่าไปทำบาปนิดเดียวก็อย่าทำเพราะนิดเดียวมันติดใจนะ บางคนทำแล้วติดใจติดใจสุดท้ายมันก็ไม่รู้อะนรกอเวจีก็ไม่เอาแล้วใช่ไหม คนสันโดษเขายากจนวัตถุแต่รวยทางใจใช่ไหมคนชาวบ้านเนี่ยเขาจะ เวลาเอาคันยาพอลงรถไปเสียตามต่างจังหวัดอ่ะไกลๆหูไกลตาแล้วจะมีประชาชนทั่วไปมาช่วย เข็นช่วยดันช่วยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอาจารย์ก็เจอมาเยอะแล้ว นะเจอคนดีๆซึ่งเขาทำให้โดยให้ตังค์เขาก็ไม่เอาด้วยนะ เขาไม่เอาเขาอยากช่วยเหลือเห็นไหม นี่ถ้าเกิดว่าเป็นกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆปุ๊บลากเข้าอู่เรียบร้อยไหม คิดเงินคิดทองกันแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสันโดษยากจนทางวัตถุแต่รวยทางใจ คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่จนมากเลยนะเพราะเขารู้จักกินรู้จักใช้ เขาแต่งตัวมอซอบางทีเขาอาจจะรวยก็ได้นะกันเรียบอจริงว่า
จริงค่ะ
อาจจะมีเงินมีทองเยอะแยะแต่ว่าเขารู้จักกินรู้จักใช้เอาเงินไปทำบุญทำกุศลก็เยอะแยะไปอาจารย์ก็เห็นเยอะ บางคนเป็นเศรษฐีแต่ว่าใช้เป็น ไม่ให้ลูกผลาญมากแต่เอาเงินไปทำบุญทำกุศล บุญกุศลที่ทำมันก็จะติดตัว แต่ถ้าไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินไม่ได้ติดตัว เอาไปซื้อของใช้ส่วนตัวไม่ได้ติดตัวแต่อบุญกุศลเนี่ยมันติดแบบเงาตามตัวกันเนี่ยพรเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ติดเงาตามตัวไปสู่จะตายก็ตายดีจะเจอก็เจอแต่คนดีจะกินอาหารก็จะเจอสิ่งที่ดีจะเจอใครทำร้ายก็จะมีอันเป็นไปเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สั่งสมบุญเนี่ยนำมาซึ่งความสุขนะวันนี้ก็หอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆแบ่งปันกันเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะต้องขอขอบคุณพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับสุภาษิตหรือว่าคำคมนักปราชญ์นะคะไม่ว่าจะเป็นของไทยเราเองหรือว่าจะเป็นของต่างประเทศก็ตามค่ะที่ท่านอาจารย์ได้ยกมาเป็นตัวอย่างให้เราได้ฟังกันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดี